โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย SOMNOTE ในรายการ SOMNOTE พารวยเนาะ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอะไร ไม่ได้มาแนะนำอะไรครับ อ่า เห็นใน Facebook นะครับ เห็นใน Facebook ก็ อ่า ในกงในกลุ่มอะไรเงี้ย กลุ่ม กลุ่มไหนบ้างวะ เออ ก็เห็น เห็นเขาบ่นๆกันนะครับว่า อ่า ขุดด้วย NiceHash แล้วไม่ขึ้นนะครับ ทำไมกำลังตกจังเลย แล้วก็ถ่ายรูป NiceHash มาลงนะฮะ แล้วก็แบบ เอ่อ หมด หมดเงินกับการซื้อ rig กับซื้อเครื่องขุดไปเนี่ย หมดแบบ อ่า ต่ำๆ ต่ำๆ ช่วงเริ่มแรกนะ ตอนต่ำช่วงเริ่มแรกก็ เจ็ดหมื่น อ่า เจ็ดหมื่น พอยิ่งโดนโกงราคามาสำหรับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ โดนโกงราคามาก็เป็นแสนนะฮะ เป็นแสน แสนกว่าอย่างเงี้ย แล้วบางคนไม่ได้มีความรู้เลยอ่ะ ไม่ได้มีความรู้เลย เป็น เป็นเรียกว่ายุคตื่นบิตคอยอ่ะ ยุคตื่นบิตคอยก็คือแบบ เฮ้ย มีตังค์แล้ว เฮ้ย เขาว่า เขาว่ากันว่าขุดบิตคอยแล้วมันได้เยอะนะ เนี่ย เอ้ย ลงทุนเท่านี้ สามเดือนคืนทุน โดนพ่อค้าหลอก คือ สามเดือนคืนทุนนี่เป็น keyword เลย คือโดนหลอกมาด้วยคำว่า สามเดือนคืนทุนกันทุกคนนะ ผมว่าคนที่ คนที่ซื้อ rig มาโดยที่ไม่ ไม่รู้ ไม่มีความรู้อะไรเลยอะนะครับ ก็คือซื้อมา เอา เขาขาย หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกกิก หนึ่ง rig หกใบนะครับ เอาไปเท่าไหร่ แสนสาม จ่ายตังค์ ซื้อ ซื้อเฉยเลย อยู่เอามาปุ๊บ เสียบปลั๊กต่อขุด พ่อค้าเขาก็ พ่อค้า พ่อค้าพวกนี้เขาก็จะขี้โม้นะว่าแบบ เฮ้ย เอามาเสียบปลั๊กขุดได้เลย อย่างเงี้ย สามเดือนคืนทุน เป็นใครใครก็ ใครก็หลงเชื่อใช่ไหมครับ คนยิ่งไม่มีความรู้ ไม่ ไม่รู้จักหาข้อมูลอะไรเนี่ย ก็หลงเชื่อง่ายๆนะครับ ซื้อมาปุ๊บ เสียบปุ๊บ อ่ะ เฮ้ย มันได้จริง ตอนนั้นมันได้จริงอย่างเงี้ย rig ละพันกว่าเงี้ย บางทีแบบเก้าร้อยใช่ไหม ช่วงนั้นน่า น่าจะพีคสุดน่าจะสักประมาณเก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบ อะ เกือบเกือบพันนะฮะ ก็แบบ โห แป๊บเดียวแม่งคืนทุนแน่นอนต่อวัน วันละเก้าร้อยนะครับ ลอง ลอง ลองคูณดูเล่นๆ ลองคูณดูเล่นๆ อ่า วันละเก้าร้อย วันละเก้าร้อย เดือนหนึ่งเท่าไหร่ เดือนหนึ่งสองหมื่นเจ็ด โห ลงทุนไปแสน เอ้ย ลงทุนไป อ่า หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ก็ประมาณเจ็ด เจ็ด เจ็ดหมื่นนะ เจ็ดหมื่น ก็ประมาณสามเดือน สามเดือนกว่าๆคืนทุน โอ้โห แป๊บเดียว รวยตายห่าเลยแบบเนี้ย นั่นเลย ถ้ามันลิกมันรอดเลย สามเดือนมาได้ อุ้ยรวย เดี๋ยวดูช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ครับ ใครขุด ใครขุด NiceHash อยู่นะ ก็จะเห็นเลย ก็จะเห็นเลยว่าราคามันร่วงลงมากๆ ผมจะเปิด NiceHash ให้ดูทำไม โอเค ก็กลับเข้าสู่เรื่องของเรานะครับ ผม ผมมาอ่านข่าวในสยามบล็อกเชนเนี่ย แล้วก็มาเห็นข่าวนี้ก็คือ เออ มันเข้ากับเรื่องนี้เลย เขาก็ทำข่าวได้เร็วดีนะครับ ยุทธการกันเหมืองแตกทำอย่างไรเมื่อค่าดิฟสูง ขุดไม่คุ้ม คำว่าขุดไม่คุ้มในที่นี้คืออะไร ขุดไม่คุ้มก็คือ อ่า เราซื้อมาเนี่ย เราลงทุนซื้อ ซื้อเครื่องขุดซื้อการ์ดจอมาเนี่ย อ่า หนึ่งคือมันเป็นทุนแล้วใช่ไหม มันเป็นทุน สองก็คือค่าไฟครับ แต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ย ถ้าขุดค่าไฟ ถ้ายิ่งเปิดแอร์ด้วยเนี่ย เกิน สองพัน แน่นอน คือประมาณ สองพัน อย่างเงี้ย แล้วเดือนหนึ่งถ้าคุณขุด ขุดมาแล้วมันไม่ถึง สองพัน หรือมันเลย สองพัน มานิดเดียวอ่ะ มันไม่คุ้มแก่การลงทุนน่ะ นั่นแหละคือขุดไม่คุ้มนะครับ ขุดไม่คุ้ม เหมืองแตกคืออะไร เหมืองแตกก็คือ คุณทนรับกับค่าใช้จ่ายตรงนั้นไม่ได้ ผมเบาพัดลมก่อน ผมจะไออีกแล้ว คือค่าใช้จ่ายเนี่ย อย่างผมที่ผมคำนวณให้ดูใช่ไหมว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันได้เดือนละเก้าร้อยเว้ย วันละเก้าร้อยเว้ย วันละเก้าร้อย ถ้าเกิดตอนเนี้ย ถ้าเทียบตอนนี้เลยนะ ตอนเนี้ยเกือบเหมืองเกือบแตกแล้วครับ ตอนเนี้ยลงมาเหลือวันละไม่ถึงห้าร้อยละ วันละวันละสี่ร้อยอะ วันละสี่ร้อยนี่คือจุดต่ำสุดของของช่วงนี้นะครับ วันละสี่ร้อย ถ้าเดือนหนึ่งคุณได้เท่าไหร่ เดือนหนึ่งคุณได้หมื่นสองเองนะ ไม่ไม่ถึงค่าแรงขั้นต่ำเลยนะ ไม่ถึงค่าแรงขั้นต่ำปอตรีด้วยนะครับ เดือนละหมื่นสองอะ หักค่าไฟไปสองพันนะ ลบสองพัน คุณเหลือหมื่นเดือนละหมื่นเดียวอะ ถ้าสมมติคุณลงลิกไปเจ็ดหมื่น เจ็ดเดือนคืนทุนอย่างเงี้ย แล้วถ้าคุณรับราคานี้ไม่ได้นะ คือตายครับ คือตายนั่นแหละคือเหมืองแตก คำนิยามของคำว่าเหมืองแตกก็คือคุณรับรายได้ในส่วนเนี้ยไม่ได้ ซึ่งจริงๆการขุดบิตคอยน์เนี่ย ถ้าเกิดคนที่ติดตามเรื่องบิตคอยน์หรือคนที่ขุดอยู่เนี่ย เขาจะรู้ดีว่าวันหนึ่งอ่ะเกินสามร้อยก็คือกำไรแล้วนะครับ มันเคยตกต่ำไปไปแบบต่ำสุดวันละร้อยกว่าบาทก็ยังมีเลยนะฮะ นั่นแหละนะครับ ซึ่งที่ผมผมผมอยากจะสื่อถึงก็คือคนที่แบบตื่นบิตคอยน์อ่ะเหมือนยุคตื่นทองอ่ะ ตื่นบิตคอยน์แบบอุ้ยพ่อค้าเขาขี้โม้ว่าสามเดือนคืนทุนก็ไปซื้อกันมายกลิกกันมาเกือบแสนนะครับ ลงทุนไปแล้วพอพอราคาบิตคอยน์ร่วงอ่ะพอราคาบิตคอยน์ร่วงไม่ใช่แค่บิตคอยน์ราคาราคาเหรียญทุกเหรียญมันร่วงอ่ะ พอราคาร่วงปุ๊บเฮ้ย NiceHash วันหนึ่งขุดได้สี่ร้อยบาทเกิดอะไรขึ้นครับ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็มาโพสต์ถามโพสต์ถามกัน คือคือเขาไม่เข้าใจอ่ะคือเขาเขามีตังค์แล้วลงทุนอ่ะเออคือคือเล่นกับเงินอ่ะคุณต้องมีความรู้เว้ย คุณจะมีตังค์อย่างเดียวแล้วเอาตังค์ไปจ่ายเพื่อเพื่อจะเอากำไรมันไม่ได้ เออเหมือนแมงเม่าอ่ะแมงเม่าบินเข้ากองไฟอ่ะนะครับโอเค ก็ <laughs> บ่นมาพอละแล้วก็จะมาเข้ายุคเข้าสู่เข้าสู่เรื่องของเราแล้วกันนะครับเข้าสู่เรื่องของเราเออเขาบอกว่า ถ้าเกิดเหมืองมันจะแตกเนี่ยทำยังไงค่าเดฟมันมันขึ้นนะครับมันขุดไม่คุ้มจะต้องทำยังไงนะฮะ อ่าของอ่าสยามบล็อกเชนเขาก็เขียนมานะครับว่า กะช่วงนี้ จี พี ยู ขาดตลาดเนี่ยมาส่งให้ส่งผลให้หนึ่งราคา จี พี ยู แพงแล้วสองคนขุดเยอะขึ้นคนขุดเยอะขึ้นค่าเดฟมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ เขาก็เลยแนะนำวิธีการ ขุดเหรียญอื่นขุดเหรียญอื่นนะครับขุดเหรียญอื่นๆว่าเอ้ยจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีแค่เหรียญที่เราขุดอยู่นะคือยิ่งคุณไม่มีความรู้คุณก็ไม่รู้เลยว่าจะขุดอะไรไงนึกออกไหมเออพอไม่มีความรู้ปุ๊บเนี่ยโหลด NiceHash มาโหลดปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวดู <laughs> ยิ่งยิ่งไปดูคลิปผมนะขุดง่ายๆด้วย NiceHash ด้วยคอมบ้านอะไรเงี้ยโหลด NiceHash มากดสตาร์ทปุ๊บขุดเสร็จเรียบร้อยนั่งรอเงินอันนั้นมันง่ายไปครับมันง่ายไป อันนี้ยังไม่ถือว่าเป็นวิกฤตนะผมว่าเนี่ยเนี่ยสี่ร้อยเนี่ยวันละสี่ร้อยเนี่ยมันยังไม่ใช่วิกฤตนะครับมันเคยวิกฤตกว่านี้นะฮะ ซึ่งผมจะจริงๆผมก็ไม่ใช่สายขุดนะแต่เรียกว่าผมก็มีความรู้แล้วก็ติดตามเรื่องบิตคอยน์มาพอสมควรผมก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ จะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน อันนี้เขาก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข่าวไว้ที่ใต้ description แล้วกันนะครับก็ไปหาอ่านกันได้นะครับถ้าใครอยากอ่านเนาะใครไม่อยากอ่านก็ฟังผมพูดเอาก็ได้เนาะเขาจะสอนวิธีการคำนวณว่าอ่ากำลังขุดที่เรามีเนี่ยมันสามารถขุดอะไรได้เท่าไหร่นะฮะ ขุดอะไรได้เท่าไหร่แล้วก็การ์ดตัวไหนเนี่ยมันมีมันจะมีเว็บนะครับเว็บมันจะมีเว็บ ก็การ์ดตัวไหนมีกำลังขุดเท่าไหร่นะครับใส่ไปกี่ใบได้กำลังได้กำลังขุดเท่านี้อ่าจ่ายค่าไฟไปเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะจ่ายค่าไฟไปเท่านี้เอาก็มามาลองเล่นกันดูเนาะมาลองเล่นกันดู เขาซ่อมที่ตัดหญ้าอีกแล้วครับ เออ ก็เนี่ย การ์ดจอ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หกใบ จะมีกำลังขุดเท่าไหร่ เดือนนึงได้เท่าไหร่ หักค่าไฟไปกี่วัตต์นะครับ แล้วก็เอามาคำนวณเป็นค่าไฟของของประเทศเราว่ามันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คำนวณคำนวณเนี่ยเขาก็จะสอนไว้นี้แหละ เนี่ยเขาก็จะสอนไว้ในนี้หมดนะฮะ คราวนี้เนี่ยจุดที่ผมจะมาแนะนำก็คือเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เนี่ยครับ Profit Switching Pool นะฮะ หรือพูดง่ายๆที่ผมเคยพูดไว้ว่า ผมจะสอนขุด Bitcoin ด้วย Pool โดยตรงนะฮะ ผมเคยเม้นให้ให้ท่านผู้ชมคนหนึ่งเอาไว้นะครับ นี่คือการขุดตรงครับ การขุดตรงคืออะไร การขุด NiceHash เนี่ยคือการขุดอ้อมๆ ผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกัน การขุดอ้อมๆ ก็คือคุณแค่เอา wallet ของ บี ที ซี มาใส่ปุ๊บ แล้วก็เลือกขุด แล้วก็มันจะมีอัลกอริทึมมากมายให้คุณขุดเนี่ย มันจะมีอัลกอริทึมมากมายให้คุณขุด เหรียญไหนแพงสุดมันก็จะเลือกอันนั้น ถ้าเกิดคุณอยากขุดอันเดียว คุณอยากขุดอ่า Zcash อันเดียวคุณก็กดเนี่ย มันก็ขุด Zcash อันเดียวไปตลอดกาล แล้วก็เอา Zcash มาขายเป็น บี ที ซี แล้วโอน บี ที ซี มาให้เรา นี่คือ NiceHash แล้วการขุดตรงคืออะไร การขุดตรงก็คือคุณไปขุดเหรียญนั้นตรงๆเลยอ่ะ คุณไปขุดเหรียญนั้นตรงๆเลยอ่ะนะครับ คุณอยากได้เหรียญไหนคุณก็ไปขุดเหรียญนั้น เออ เหรียญไหนราคาขึ้นคุณก็ไปขุดเหรียญนั้น ซึ่งผมบอกณที่นี้เลยนะ ณตรงนี้เลยนะ ผมจะไม่สอนขุดขุดโดยตรงแบบละเอียด คือไม่สอนเลยดีกว่า ผมจะไม่สอนขุดโดยตรงเลย เพราะว่าถือเป็นการทำโทษคุณ ถ้าเกิด ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีตังค์อย่างเดียวแล้วไม่หาข้อมูล แล้วไปซื้อ rig มันทีทีแบบครึ่งครึ่งแสน หรือไม่บางทีซื้อแปดหนึ่งศูนย์แปดศูนย์มาแล้วแบบเป็นแสนกว่าสองแสนสามแสนอย่างเงี้ยนะครับ ถือเป็นการลงโทษคุณที่คุณไม่ยอมหาความรู้อะไรเลย แต่ผมจะมาแนะนำให้ฟังว่าถ้าอยากจะหาความรู้เนี่ย คุณต้องหาตรงไหน เออ แต่ผมจะไม่ไม่ขุดให้ดูนะครับ ไม่ขุดให้ดูถือเป็นการทำโทษ ไปหาอ่านเองนะฮะ ไปหาอ่านเอง เออ แล้วก็สำหรับคนที่เหมือนผมเนี่ยมีการ์ดจอใบเดียวอย่างเงี้ย คุณ ไม่ต้องคิดมากหรอกครับ ขุดขุดตรงมามันก็มันก็จำนวนเยอะใช้ได้นะ กว่าจะโอนมาให้เรา แต่ถ้าอยากขุดตรงก็ อ่าได้ไม่ว่ากัน เนี่ยในส่วนของสามเว็บไซต์เนี่ยเขาเรียกว่า อ่า Profit Switching Pool อ่า ที่ผมใช้อยู่คือนี้นะครับ Mining Pool Mining Pool Hub นะครับ ที่ผมเคยเปิดให้ดูเมื่อคลิปไหนวะ คลิปไหนไม่รู้อ่ะเนี่ยครับ เนี่ย นี่คือที่ผมใช้อยู่นะ ที่ผมใช้อยู่ เดี๋ยวให้ดู worker ผมนะครับ ก็มีอยู่สี่ตัวเนี่ย สี่ตัวนี้ผมก็ขุด อ่า เหรียญนี้นะครับ ขุดเหรียญนี้อยู่ แล้วก็ เอ็กซ์ สิบเอ็ด ก็ขุดพวก Dash นะ พวก Dash เนี่ย ผมก็ตั้งไว้ คือ คือเราสร้างเท่าไหร่ก็ได้นะ สมมติ สมมติอยากสร้าง worker เพิ่มใช่ไหมครับ เราก็ตั้งชื่อ worker อ่า ผมตั้งเป็นอะไรเดียวอ่ะ สม สมโน้ตหนึ่งนะฮะ สมโน้ตหนึ่ง password ก็เอา x นี่แหละ มันง่ายๆนะฮะ แล้วก็กด add new worker เสร็จปุ๊บเห็นไหม ชื่อ worker เราก็จะขึ้นมา เวลาเราไปใส่ในโปรแกรมเนี่ย เราก็ใส่ว่า Aurora หนึ่งสองหก เป็น เป็นชื่อ ไอ ดี เราอะนะ จุดนะครับ จุด แล้วก็ชื่อ worker นะฮะ แล้วก็ x นี่เป็น password แล้วก็ แล้วเราก็ตั้งตรงเนี้ยว่าให้ account เนี่ย คือ worker ตัวเนี้ยมันทำงานอะไรนะฮะ อยากให้มันขุดอะไร ก็มันก็มีให้เลือกเยอะแยะนะครับ มันก็มีให้เลือก แล้วก็สมมติเลือกง่ายๆ อยากขุด เอส ไอ เอ เนี่ย ก็กด update worker แต่ปุ๊บเรียบร้อย worker ชื่อนี้มันก็จะขุด เอส ไอ เอ เวลาเราได้เงินมา มันก็จะขึ้นมาอยู่ใน ใน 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 ในมอนิเตอร์เราอะนะฮะ ในมอนิเตอร์เราเนาะ นี่ก็คือมาตั้ง worker ตรงนี้เนาะ แล้วก็ผมไม่ทำให้ดูนะ ผมบอกแล้วผมไม่ทำให้ดู มันมีหลายเจ้านะครับ ไปหาอ่านเอา อ่ะ เราเข้าให้ดูเจ้าอื่นให้ดูนะฮะ เข้าเจ้าอื่นให้ดู อ่าเนี่ย multi pool นะครับ multi pool ก็จะมีหลายหลายเหรียญให้ขุดนะครับ หลักการทำงานของเนี่ยเนี่ยนี่คือเนี่ยแล้วก็ก๊อปตรงเนี้ยนะครับ เราอยากขุดอะไรเราก็ก๊อปไปแล้วก็ดูสมมติเราอยากขุดอ่าบีนบีนมีวะบีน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 อ่า P ก็ได้เนี่ย P coin เนี่ยคุณก็แค่ก๊อปตรงนี้ไปปุ๊บแล้วก็ต้องสมัครสมาชิกกับเขาก่อนนะเนี่ยสมัครสมัครสมัครสมาชิกกับเขาก่อนนะครับ แล้วเราจะได้ไอเหมือนเหมือนชื่อ worker ตรงเนี้ยคือเราต้องตั้งชื่อ worker ไงตรง username ในโปรแกรมขุดอะเราต้องเอาชื่อ worker ไปใส่เอา password ไปใส่มันถึงจะยอมขุดให้นะฮะเนี่ยแล้วก็อัลกอริทึมอัลกอริทึมก็เนี่ยมาดูตรงเนี้ยมาดูตรงเนี้ยนะครับ มาหาข้อมูลเองอะเป็นเพื่อเป็นการทำโทษนะ ผมจะไม่สอนนะฮะ แต่ผมจะสอนคืออะไรคือคือจริงๆผมเคยสอนไปแล้วแหละ ผมจะสอนนี่ครับ Bitasean ครับ ที่ผมเคยสอนขุดตรงตัวน่าจะเป็นตัวตัวแรกของ Channel นะครับ ก็คือ Bitasean เพราะงั้นหลักการมันคล้ายๆกัน คล้ายๆนะ ไม่ใช่เหมือนนะ คล้ายๆนะครับ เออ มันคล้ายๆกันสามารถประยุกต์ใช้ด้วยกันได้นะครับ แต่อ่าผมกลับกลับมาที่เรื่องนี้ก่อนผมพูดเลยไป ก็คือเอ่อ Profit Switching Pool เนี่ยมันคืออะไร มันคือ pool มันคือ pool ที่คุณไปลงข้อมูลไว้เยอะๆ คุณไปลงข้อมูลไว้เยอะๆ โอ้ย ขอโทษครับ คุณเอาเหรียญ เหรียญทุกเหรียญที่คุณขุดได้เนี่ย คือการ์ดจอตัวหนึ่งเนี่ย สมมติผมใช้ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ใช่ไหม ผมใช้ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เป็นค่ายเขียว ค่ายเขียวก็ขุด อ่า บางเหรียญไม่ได้ ขุด Ethereum ไม่ได้ ขุดอะไรไม่ได้อีกวะ ขุด แอล บี ซี ไม่ได้ อย่างเงี้ย ต้องเป็นค่ายแดงเท่านั้นถึงขุดได้ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไปหาข้อมูลเอาเองครับ ไปหาข้อมูลเอาเองว่า อ่า การ์ดจอของตัวเองเนี่ยขุดเหรียญไหนได้นะฮะ ก็คือง่ายๆอ่ะ หาอ่านอ่ะ แค่อ่านภาษาอังกฤษออกอ่ะ ถ้าคุณอ่านไม่ออกก็ Google Translate เอานะครับ หาอ่านเอา แล้วก็สมมติพอคุณรู้แล้ว เอ้ย เหรียญ เอ่อ ไอ้การ์ดจอฉันสามารถขุดเหรียญนี้นี้ได้ คุณก็เอาข้อมูลของมันน่ะมาทำเป็น worker ตรงนี้ แล้วก็จัดการทำเป็นไฟล์ จัดการทำเป็นไฟล์ อ่า เดี๋ยวนะ อ่า เดี๋ยวผมเข้าให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะ อ่า ถ้าจะเข้าดู multi นี้กดดู ดูตั้งแต่วะ กดดูตั้งแต่วะ อ่า เป็นไฟล์มันตรง multi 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 อ่า ผมลืมที่ใส่แล้วฮะ อ่า แต่ผมให้ดูตัวอย่างแล้วกันเนาะ ผมให้ดูตัวอย่างแล้วกัน แต่ผมจะไม่ทำให้ดูนะ อันนี้คือทำตัวอย่างเพื่อ เพื่อเป็นตัวอย่างจริงๆเลยนะ ตัวที่ใช้ขุดจริงผมไม่ให้ดูครับ ถือเป็นการทำโทษ นี่ครับ นี่คือสมมุตินะ นี่คือสมมุตินะ สมมุติขึ้นมา สมมุติว่าคุณ คุณเป็นค่าย ค่ายของ NVIDIA ใช่ไหมฮะ NVIDIA หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ อย่างเงี้ย คุณต้องใช้ ใช้โปรแกรม C-Miner ขุด ซี ซี Miner ขุดนะครับ แล้วก็คุณ มันจะมีไล่เลย มันจะเป็น list ไล่ไล่ไล่ลงมาเยอะๆเลยนะครับ คุณก็เปลี่ยนเอาว่าอยากขุดอัลกอริทึมไหน ตรงนี้ก็ใส่ อ่า อันเนี้ย Stratum หาอะไรเนี่ย ใส่ไปนะครับ เนี่ยข้อมูล ข้อมูลเขาก็มีให้หมดนะฮะ ก็ใส่ไป username ก็เป็น ไอ ดี คุณ แล้วก็จุด แล้วก็เป็นชื่อ worker นะครับ แล้วก็เป็น password อย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ไล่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 ลงไป แล้วก็ทำเยอะๆใช่ไหมครับ แล้วพอเราสั่งขุดเนี่ย พอเราสั่งขุด เปิด เปิดโปรแกรม ซี ซี Miner ขึ้นมาขุดเนี่ย มันก็จะจัดการขุด pool ที่ได้กำไรเยอะที่สุดณตอนนั้น ณตอนนั้นนะครับ มันก็จะขุดแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็เงินก็จะถูกเข้ามาอยู่ใน balance นะฮะ ใน balance เนี่ยมันก็จะมันก็จะวนเข้ามาอยู่ใน balance นะครับ แล้วแต่แล้วแต่ว่าคุณใช้ pool ไหนนะเอาไหนวะแล้วแต่ว่าคุณใช้ pool ไหนมันก็จะมาอยู่ใน balance pool นั้น แล้วก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ทำหรอก เพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วว่า การ์ดจอตัวเดียวเนี่ย ถ้าเกิดขุดแล้วเปลี่ยนเปลี่ยน pool ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนอัลกอริทึมที่ขุดไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่คุณจะถอนได้ใช่ไหมครับ เมื่อไหร่คุณจะถอนได้ คุณก็ต้องทนขุดไปอันเดียว ซึ่งตอนนี้ผมหยุดขุด NiceHash ไปแล้ว ผมมาขุด Bitasean แทนเนาะ Bitasean ผมก็ทำคลิปเอาไว้เยอะแยะแล้วนะครับทำคลิปเอาไว้เยอะแยะมากเดี๋ยวเข้าเว็บให้ดูเนาะ ทั้งวิธีการขุดธรรมดาด้วย ซี พี ยู ขุดด้วยการ์ดจอ หรือว่าอ่าอยากขุดเอง อยากขุดเองแบบโซโล่ก็ขุดได้นะครับ เอ่อแล้วก็อะไรอะเทรดเทรดก็ได้ เออผมก็ทำคลิปสอนไปแล้วเนาะ ก็นั่นแหละ ไปหาไล่ดูเอาเองนะครับ ใครมาดูทีหลังเนาะ เอ่อ แล้วไงต่ออะแล้วไงต่ออะ เออ ก็นั่นแหละนะครับ นี่คือวิธีการเอาตัวรอด เอาตัวรอดจาก วิกฤตเหมืองแตก อ่ะเดี๋ยวผมผมจะขุด NiceHash ให้ดูสักสักพักหนึ่งแล้วกัน ว่าวันหนึ่งผมได้เท่าไหร่นะครับหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เนาะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนวันละเก้าสิบบาทเลยนะแปดสิบเก้าสิบเลยนะ ดูวันนี้นะครับ นี่คือผม โอ ซี ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราความแรงปกติมันต้องมันต้องประมาณร้อยห้าสิบโซนะฮะ เดี๋ยวรอเครื่องมันบูตแป๊บนึง อ๋อ มันอัดวิดีโออยู่ มันคงคงตันแค่นี้แหละครับ มันตันคงมันคงตันแค่นี้แหละ อ่ะเนี่ยผมได้วันละสี่สิบหกบาท อย่าอย่าดูบาทตรงนี้ครับ ให้ดูตรงนี้ครับ ผมได้วันละวันละ ศูนย์จุดห้า เอ็ม บี ที ซี ศูนย์จุดห้า เอ็ม บี ที ซี อ่ะ คือวันละไม่ถึงแสนอ่ะ วันละห้าหมื่นซาโตชิอย่างเงี้ย คือมันน้อยมาก มันน้อยมากเนี่ย ดูดูเป็นเงินบาทก็ได้อะเนี่ยวันละสี่สิบหกบาท มันน้อยมาก ซึ่งแม่งไม่คุ้มค่าไฟ นี่คือเปิดทั้งวันเลยนะ ได้สี่สิบหกบาทนะ มันไม่คุ้มค่าไฟ แล้วคราวนี้มาดู มาดูไอ้นี้ผมครับ ปิดปิดให้หมด อ่า ขุดพร้อมกันได้บอกวะ น่าจะได้ครับ ลองดู ไม่ไม่ไม่เอาตัวนี้มาตัวนี้ตัวนี้ อ่ะ ดูนะครับ ดูนะครับ อ่า ผมจะขุดแค่แค่การ์ดจอไปแล้วกันนะฮะ ผมอัดวิดีโออยู่เนาะ ความเร็วมันเลย อ่า สามร้อย สองร้อยเก้าสิบ จริงๆมันขึ้นไปเกือบถึงสี่ร้อยเลยนะ มันขึ้นไปเกือบถึงสี่ร้อยเลย อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเครื่องกระตุกนะครับ เดี๋ยวเครื่องกระตุก ผมขอหยุดไปที่ตรงนี้นะ โอเค ประมาณสามร้อยนะ ประมาณสามร้อย แล้วคราวนี้เรามาคำนวณดู ลองมาคำนวณดู อ่า ขุดกับ ผมขุดกับภูนี้ ขุดกับภูนี้ สามร้อยนะครับ สามร้อย เฮ้ย อ้าวอ๋อ ผิดผิดผิด ลืมเปลี่ยนหน่วย อ้าว ทำไมมันตกลงมาวะ สามร้อย กำลังขุด สามร้อย สามร้อย แฮชต่อวินาทีเนี่ย ผมได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทต่อวัน ทำไมมันน้อยลงวะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเปลี่ยนพูดิ สงสัยคนขุดเยอะขึ้นนะครับ ค่า depth สูงขึ้นเนาะ ช่วงเวลานี้เนาะ คือมันก็จะขึ้นลงตามค่า depth นั่นแหละเนาะ อ่า ลองเปลี่ยน สามร้อย อ่ะ เออ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เท่ากันเลยฮะ สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก โอเค เท่ากันเลย เท่ากันเลย ก็ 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 นั่นแหละ นั่นแหละ สมมติ สมมตินะ สมมติผมขุดทั้งวันเต็มวันเลยผมได้ ร้อยสิบเจ็ด บาทต่อวันใช่ไหม เรามาดูราคาบาทนะครับว่ากี่บาท ราคาบาทมัน มันไม่ใช่กี่บาทสิ กี่ซาโตชิแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะ เมื่อวาน เมื่อวานมันเหลือร้อยเดียวนะ วันนี้น่าจะขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะ อ่า เร็วๆสิครับ รีบโหลด พวกเว็บเทรดมันจะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะช้านะครับ คลิปนี้ผมว่านานชัวร์เลย กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้สิบหกแล้วอะ อ่ะ สามร้อยครับ เห็นไหม สามร้อย วันนี้สามร้อยนะครับ คำนวณให้ดู ผมได้วันละร้อยสิบเจ็ดนะครับ คูณสามร้อยซาโตชิ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกินเกิน เอาใหม่ เอาใหม่ ร้อยสิบเจ็ด คูณใช่ไหม คูณสามร้อยซาโตชิ สามร้อยซาโตชินะ ผมจะได้ อ่า วันละสามหมื่นห้า วันละสามหมื่นห้า สาม สาม สามหมื่นห้าซาโตชิ ก็วันละสามสิบห้าบาท ไอ้เชี่ยทำไมมันน้อยวะ พอมาคำนวณแบบนี้ทำไมมันน้อยวะ สามสิบหกบาท per day เฮ้ย ทำไมมันน้อยอ่ะ อ่ะ สี่ร้อยดิ สี่จุดห้า บาท per day แม่งโคตรน้อยเลย สาม เอ้ย เฮ้ย จริงดิ สี่สิบห้า จริงดิ นี่ สี่ร้อย บาทเลยนะ ถ้าขุดปกติ อ่ะ ขุดด้วย ซี พี ยู ปกติ ห้าสิบ บาท ผมได้แค่วันละห้าบาทเองเหรอ คืออันนี้ราคามันร่วงเวอร์นะ ผมว่านะ ราคามันร่วงเวอร์ มัน มันไม่ปกติ มันไม่ปกติ แต่เอาเป็นว่าคิด คิดเพื่อเผื่อแทนเหรียญอื่นแล้วกันนะ คิด คิดราคาเมื่อวานแล้วกันเนาะ เนี่ย ผม ผมได้ไปทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ บาทจาก pool นี้นะครับ แล้วก็ หกสิบเก้า บาทจาก pool นี้ เพราะว่า pool นี้เนี่ยผมขุดด้วย ซี พี ยู เนาะ pool นี้ผมขุดด้วยการ์ดจอเนาะ เอ้ย เออ pool นี้ pool นี้ขุดด้วย ซี พี ยู pool นี้ขุดด้วยการ์ดจอนะครับ ถ้าเกิดในละ ใน rate ปกตินะ ผมไม่ถือ rate ตรงนี้แล้วกัน ทำมันแปลกๆนะ rate ปกติ ความแรงผม สามร้อย เนี่ย สามร้อย คิดต่ำๆนะครับ สามร้อย ผมจะได้ประมาณ ประมาณเกือบ สี่ร้อย ประมาณ สามร้อยห้าสิบ นะฮะ อ่า ลองคูณดู สามร้อยห้าสิบ คูณด้วย คูณด้วย ไม่ ไม่ดิ สามห้าศูนย์ คูณด้วย สามร้อยสี่ ราคานะครับ เนี่ย ผมจะได้วันละแสนห้า วันละแสนห้า ก็คือวันละประมาณเกือบร้อยบาท วันละประมาณเกือบร้อยบาท อ่า ลอง ลองเช็คราคาดูดิ ใน ใน คอย คอย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หมุนหมุนไป อุ้ย ราคาร่วงลงมา ราคา บี ที ซี ร่วงมานี่เอง มันเป็นอย่างนี้นี่เอง จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่า เนี่ย แปดสิบแปด บาทนะครับ ต่อวันนะ ต่อวันที่ผมจะได้จากการขุดบาท จากการขุด อ่า Bitasean นะครับ อืม ต่อวัน อันนี้คือมันแปลกๆอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไรทำไมกำลังขุดตั้งสามร้อยแม่งได้แค่สามสิบสามบาทต่อวันวะ หรือคนมันขุดเยอะขึ้น เออ อ่ะ ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยนะครับ ก็คือที่ผมจะแนะนำก็คือ อ่า ไปขุดเหรียญอื่น ถ้าเกิดใน hash มันขุดไม่ได้ ใน hash มันขุดได้น้อย คุณก็ต้องไปขุดเหรียญอื่น แล้วการขุดเหรียญอื่นเนี่ย ขุดยังไง ขุดตรง pool ขุดยังไง ไปหาข้อมูลเอง มันมีให้อ่าน คือมันก็มีคนทำคลิปใน YouTube นั่นแหละ จริงๆมันก็มีนะครับ แต่ว่า ผมไม่อยากให้คุณไปไปดูคลิป YouTube อะมันเหมือนง่ายมันเหมือนเหมือนผมมาสอนคุณอย่างเงี้ยผมสอนคุณปุ๊บเอ้ยเนี่ยคุณตั้งค่าตรงนี้นะคุณก๊อปตรงนี้มาเสร็จปุ๊บคุณเปลี่ยนตรงนี้ตรงนี้เสร็จปุ๊บคุณได้แล้วเย่ทุกอย่างมันง่ายไปหมดอะ คุณไม่เข้าใจเหตุผลน่ะ เนี่ยคุณคุณอ้าวมัน <laughs> แม่งบัง แม่งบังเอ้ย อันเนี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุณไม่เข้าใจเหตุผลว่าตรงนี้คืออะไรอย่างเงี้ยคุณไม่เข้าใจเหตุผลว่า rate ตรงนี้คืออะไรอัลกอริทึมตรงนี้คืออะไรหลายคนมากที่ทักผมมามาใน Facebook นะ ว่าขุดไม่ได้เอ้ยพี่ทำไมทำไมขุดแล้วมันขึ้น error มันขึ้นว่าอะไรให้สิบวิ error algorithm ก็คุณไม่เปลี่ยนตรงเนี้ย คุณคุณแค่แบบคุณคุณแค่ทำตามผมอะ่ะคุณไม่รู้ว่าตรงนี้เอามาจากไหนเนี่ยคุณไม่รู้ว่า user ตรงนี้คืออะไรบางทีบางทีก็ใส่เป็นเลขยาวๆบางทีก็ใส่เป็นอ่าเป็น ไอ ดี password ตรงนี้คืออะไรอย่างเงี้ยคือคุณไม่มีความรู้เลยอะ่ะ เนี่ยจะทำพอพอเซตไฟล์นี้เสร็จจะทำไฟล์ run dot bat บางคนก็อ่าในคลิปในคลิปในคลิปเนี่ยนะคลิป คลิป Bitasean อันแรกเนี่ยนะก็มีคนมาบ่นกับผมว่าเอ้ยพี่ผมไม่เห็นมีไฟล์ run dot bat เลยไม่เห็นมีไฟล์ start dot bat เลยก็ไม่มีดิครับก็ผมไม่ได้สอนให้ทำนี่คุณไม่หาความรู้เลยอ่ะ คุณไม่หาความรู้เลยอ่ะแล้วคุณจะทำได้ไงเนี่ย คุณไม่รู้ว่าไฟล์ run dot bat มาจากไหนมันไม่มีให้คุณก็สร้างเองสร้างเองแล้วเอาข้อมูลตรงนี้มาจากไหน คุณก็ต้องไปหาความรู้เอง คือถ้าคุณลงทุนน่ะคุณลงตังอ่ะเออ คุณลงตังไปหมดหมดไปเป็นแสนหมดไปเป็นครึ่งแสนน่ะ แต่คุณไม่มีความรู้เลยคุณแค่แค่ทำตามสิ่งที่คนคนหนึ่งบอกอ่ะ เออคุณแค่เปิดคลิป YouTube แล้วทำตามเขาอ่ะมันไม่ถูกต้องครับคุณต้องไปหาอ่านครับไปหาอ่าน มันมีให้อ่านเยอะแยะครับในโลกออนไลน์ <laughs> มันมีให้อ่านเยอะแยะมากมายตรงไหนก็มีให้อ่านครับอ่านไม่ออกก็ไป Google Translate เอา ทุกอย่างมันทำได้นะฮะทำได้ไปหาข้อมูลครับอย่ามาโวยวายว่าเอ้ยพี่เอ้ยคุณครับผมขุด NiceHash แล้วทำไมราคามันตกมีโปรแกรมผมมีปัญหาหรือเปล่าการจ่ายไฟปกติหรือเปล่าขอสูตร โอ ซี หน่อยครับอะไรอย่างเงี้ย คือ อ่ะพูดถึงเรื่อง โอ ซี แล้วนะครับการ โอ ซี เนี่ยผม โอ ซี นะ ตอนนี้ผม โอ ซี อยู่นะ ผม โอ ซี ด้วย เอ เอส ไอ Afterburner นะครับ แล้วก็ถามแบบชอบมีคนขอสูตร โอ ซี หน่อยทำยังไงผมถึงจะ โอ ซี ได้แบบแรงๆ ทำยังไงทำยังไงคือมันเซตไม่เหมือนกันน่ะคนเราเมนบอร์ดพอแล้วผมไม่ให้ดูละ เมนบอร์ดคนเรามันไม่ไม่เหมือนกันหนึ่งเมนบอร์ดนะครับสองอ่า พี เอส ยู สำรองไฟใช่ไหมแล้วก็ไม่ พี เอส ยู ไม่ใช่ P มันมันไอ้ power supply เออ power supply จ่ายไฟไม่เท่ากันเมนบอร์ดเจ๋งไม่เท่ากันอย่างเงี้ยคุณก็จะมาปรับตามเขาหมดได้ยังไงอ่ะคุณปรับตามผมหมดแล้วเครื่องคุณเจ๊งคุณทำไงอ่ะหรือจริงๆมีคนปรับได้แรงกว่าผมเพราะว่าอ่าไอ้สำรองไฟผมไอ้อ่าเมนบอร์ดผมขี้กากอย่างเงี้ยผมดึงขึ้นสูงไม่ได้ดึงขึ้นแล้วเปิดเครื่องไม่ติดอย่างเงี้ยเออมันก็มีมันก็หลายเรื่องเพราะฉะนั้นหาความรู้ก่อนครับหาความรู้ก่อนจะทำ โอ ซี มั่วก็พัง ซื้ออ่า rig มาขุดไม่เป็นก็พังนะครับอ่าเราต้องค้างไว้ที่หน้านี้สิเออ นะครับ อะไรก็พังหมดแหละ คือมันเป็นเงินน่ะ การที่คุณจะเล่นกับเงินน่ะ คุณต้องมีความรู้เว้ย ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ มันไม่มีหรอกที่พ่อค้าเขาขี้โม้แบบ สาม เดือนคืนทุน ซื้อไปเลย สาม เดือนคืนทุน แบบซื้อหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ซื้อไปเลย สาม เดือนคืนทุน ขายเอาไหม แสนนึงเนี่ย สาม เดือนได้เดือนละ สามหมื่น สาม เดือนก็คืนทุนแล้ว แล้วคุณไปเชื่อเขาอ่ะ คุณไม่หาข้อมูลก่อน คุณไม่ศึกษาก่อนน่ะ คุณก็เจ๊งแบบนี้แหละครับ นะครับ ก็นี่ขนาดผมไม่ได้ขุดนะเนี่ย ผมยังมีอารมณ์ร่วมขนาดนี้ โอ้ ยี่สิบสอง นาที ผมพูดนานเกินไปหรือเปล่า นะครับ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ ถ้าผมพูดอะไรไม่ถูกต้องหรือมีอะไรที่ ที่ อ่า ไม่เข้าใจหรือว่างงๆว่า เอ้ย ผมพูดอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง อธิบายเพิ่มหน่อยอย่างเงี้ย ก็สามารถเม้นได้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ หรือว่าจะทักมาทาง Facebook ก็ได้เนาะ ก็ทักมาในข้อความนะครับ ผมไม่รับแอดเพื่อนเนาะ ก็อย่างที่เคยบอกไว้แล้วเนาะ โอเค ก็วันนี้ก็ขออภัยนะครับ ถ้าเกิดผมพูด อ่า พูดหยาบ พูดหยาบคายไป หรือว่าทำร้ายจิตใจใครไป ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอ ขอให้เข้าใจความหวังดีที่ผมต้องการจะสื่อนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ถ้าคุณจะลงทุนน่ะ คุณต้องทำการบ้านนะครับ คุณต้องมีความรู้ คุณไปลงทุนมั่วซั่วแบบแค่มีตังค์แล้วจะให้ ให้ตังค์มันงอกเงยขึ้นมา โดยที่คุณไม่รู้อะไรเลยเนี่ย มันไม่ได้นะ มันไม่ได้ ต้องหาความรู้นะฮะ โอเค แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านสู้ๆกับภาวะ อ่า ราคาเหรียญแดงทั้งกระดานนะครับ ช่วงนี้แดงทั้งกระดาน เนื่องจาก เนื่องจากส่วนหนึ่งมาจาก Ethereum เนาะ ก็ อ่า Ethereum ตกได้ไงก็ไปหาความรู้กันเองนะครับ เนี่ย สยามบล็อกเชนก็มีให้อ่านเยอะแยะนะฮะ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้า part หน้านะฮะ ก็ใครยังไม่ได้ไลค์ก็กดไลค์ ใครยังไม่ได้ Subscribe ก็กด Subscribe ไว้นะครับ แล้วก็ อ่า ใครอยาก อยากให้กำลังใจผมนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนิดๆหน่อยๆนะ ผมก็มีกำลังใจขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใคร <laughs> ขุด Bitasean แล้วแบบเออมีเหลือๆอย่างเงี้ย ก็สามารถ Donate มาให้ผมได้เนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง <laughs> ที่อยู่ไว้ที่ข้างล่างนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็มี สี่ร้อย เองเหรอ เออ ผม ผม ผมลองโอนออกไปขาย ขายเล่นๆ สองร้อย เนาะ โอน โอนไปขายเล่นๆ สองร้อย ช่วงที่มัน ช่วงที่มันขึ้นถึง สามร้อยห้าสิบ อ่ะ มันเคยขึ้นถึง สามร้อย สามร้อยห้าสิบห้า นะครับ มันเคยขึ้นถึงตอน สามร้อยห้าสิบห้า ผมก็ขายเลย ลองขายดูเล่นๆนะฮะ ก็เอาตังมาลงทุนลงทุนเพิ่มนะฮะ ต้องอยู่หน้านี้ โอเค ก็เมื่อกี้ลาไปทีนึงแล้วนี่ ต้องลาซ้ำอีกรอบนึงละ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวยๆ รวยๆ แล้วก็ อ่า อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าเจ๊งกันนะครับ บ๊ายบาย